ผมซึ่งกิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมที่คุณออฟชุมพลชอบมากมากนะครับเพราะวมันเป็นกิจกรรมแอดเวนเจอร์ที่เขาเนี่ยแบบมีความคลั่งไคล้แล้วก็หลงเหลานั่นก็คือกิจกรรม ATP นั่นเองครับ ATP ATP อยู่บ้านบ้านไครคาไม่รู้บ้านเขาหรอมัล่าม้าให้น้ำไหลแบบแรงๆเหมือนตอนที่เราเล่น ATP ใช่ไหม a t v น้ำไหลแบบแรงๆเหมือนตอนที่เราได้ ATP ใช่ไหมโอ้ย ATP ้มืนออกไหมดะผมชอบ ATP เอ้อบ ATP ดูอะไรครับโทษครับหรือโปรโมทครับโทษครับดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับ